กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะคุณผู้ชมเรายังอยู่ค่ะกับท่านผอสำนักความปลอดภัยแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะผอดำรงนะคะแต่เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลแรงงานให้ปลอดภัยคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปในช่วงที่แล้วนะคะว่าเราจะไปพูดคุยกับทางกระทรวงการต่างประเทศกันบ้างในเรื่องของวันนี้เรียนเห็นว่าเป็นวันแรกที่คนไทยเนี่ยจะไม่ต้องขอวีซ่าไปญี่ปุ่นแล้วนะคะแต่เป็นในระยะสั้นนะคะเราจะไปพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมสารนิเทศนะคะกระทรวงการต่างประเทศนะคะท่านจักริดศรีวลีสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะท่านจักริดคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณจักริดคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้เห็นว่าเป็นวันแรกใช่ไหมคะที่คนไทยไม่ต้องขอวีซ่าไปญี่ปุ่นแล้ว อยากจะถามท่านจักริดว่าเอกสารหรือว่า สำเนาต่างๆที่คนไทยที่จะต้องเตรียมเดินทางไปแบบนี้ถ้าเกิดไปแล้วจะไม่มีปัญหากับตม.ทางญี่ปุ่นอันนี้คือ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมวันนี้เป็นวันแรกครับผมแล้วก็เอ่อเอกสารที่จะใช้นะครับคือคือว่าว่าเวลาเดินทางไปญี่ปุ่นเนี่ยทางตมด่านตมของญี่ปุ่นเขาก็จะเช็ค
ค่ะ ค่ะ
เอกสารนะครับซึ่งควรจะมีเอกสารต่อไปนี้นะครับ
ค่ะ
คือตั๋วเครื่องบินขาออกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ยืนยันว่าท่านสามารถรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างที่พักในญี่ปุ่นได้เช่นมีเงินสดบัตรเครดิตเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชื่อที่อยู่หมายเลขติดต่อ ของคนที่รู้จักหรือว่าโรงแรมที่ระหว่างที่ท่านพักพำนักในญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
และก็กำหนดการเดินทางระหว่างที่พำนักในญี่ปุ่น
ค่ะ ระยะเวลาที่ ได้ต้องไปท่องเที่ยวในญี่ปุ่นนี่คือกำหนดมากที่สุดนี่กี่วันคะ
ครับคือไม่เกินสิบห้าวันครับ
ไม่เกินสิบห้าวันนะคะท่าน
ครับ
รองอธิบดีค่ะ
แล้วก็ ครับแล้วก็จะมีคุณสมบัตินิดอีกหน่อยนะครับนอกจากเอกสารแล้วนะครับ
ค่ะมีอะไรเพิ่มเติมคะท่านรองคะ
ครับคือหนังสือเดินทางนี่นะครับจะต้องมีอายุใช้งานอายุการใช้งานเหลืออยู่นะครับ คือทางที่ดีแนะนำให้ให้เกินหกเดือนนะครับไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับ
ค่ะ อ๋ออย่างน้อยหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตนี่ต้องเกินหกเดือนเพื่อความเพื่อความแน่แน่นอนในการเดินทางไปญี่ปุ่นนะคะ
ครับ ครับผม
หลายๆหลายๆคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะถ้าถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะยังอยากทำวีซ่าเข้าไปอยู่อันนี้ยังยังยังทำได้อยู่ไหมคะหรือว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเกิดเตรียมเอกสารไปแล้วตม.ไม่ให้เข้าอาจจะกังวลอยู่ในจุดนี้แต่ว่าอยากไปทำวีซ่าไว้เผื่อว่าเพื่อความแน่นอนในการเข้าประเทศญี่ปุ่นอย่างนี้ยังทำได้ไหมคะท่านรอง
ก็ทำได้ครับถ้าทำวีซ่านี่ก็จะอยู่เกินสิบห้าวันได้นะครับแล้วก็อาจจะไปวัตถุประสงค์อื่นๆได้นะครับนอกเหนือจากการท่องเที่ยวหรือว่าไปเยี่ยมญาติหรือธุรกิจครับ
ค่ะ อ๋อก็ยังก็ยังทำได้อยู่แต่ถ้าหมายถึงว่าการท่องเที่ยวไม่เกินสิบห้าวันนี้ยังทำได้อยู่ไหมคะถ้าเกิดว่าเพื่อความแน่นอน หรือว่าไม่ต้องทำแล้วแค่เตรียมเอกสารเข้าตมของญี่ปุ่นอย่างเดียว
ครับเตรียมเอกสารก็น่าจะได้ครับ
ค่ะ ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะ ว่าสามารถที่จะเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นโดยที่ไม่ต้องทำวีซ่าวันนี้วันแรกแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านรองอธิบดีมากค่ะ
ครับครับยินดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ท่านรองอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ท่านจักริดศรีวลีบอกแล้วนะคะ คุณผู้ชมนะคะว่าถ้าจะให้แน่นอนก็คือต้องมีการเตรียมเอกสารต่างๆ ก่อนที่จะเข้าไปตมของญี่ปุ่นเองไม่ว่าจะเป็นตั๋วนะคะ ตั๋วเครื่องบินขาออกที่กำหนดวันเดินทางที่แน่ชัด
ครับผม
เรื่องของสิ่งที่ต้องยืนยันนะคะว่าจะต้องมีไม่ว่าจะเป็นแบงก์การันตีเงินสดบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็โรงแรมที่พักที่แน่นอน แล้วก็มีที่อยู่ที่แน่ชัด รวมไปถึงพาสปอร์ตหรือว่าหนังสือเดินทางคุณผู้ชมจะต้องอย่างน้อยๆเนี่ยนะคะ ถ้าจะให้ชัวร์ๆเลยแน่นอนเลยเนี่ยต้องเกิน หก เดือนขึ้นไป แล้วก็แหล่งที่อยู่เนี่ยชัดเจนเลยโรงแรมนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวกลับมาเรื่องของการดูแลแรงงานไทยให้ปลอดภัยกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่ดิฉันได้มีโอกาสคุยหลังไมค์กับท่านผอ.ดำรงเห็นว่า จากพรบความปลอดภัยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับผม
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเชื่อมต่อเข้าไปบอกว่ามีกองทุนในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ชีวอนามัยด้วยเป็นกองทุนอย่างนี้มีที่มาที่ไปแล้วใครที่สามารถที่จะดำเนินกองทุนนี้ได้บ้างคะ
ครับผม ครับผม คือกองทุนนี้เป็นมีบอกมีท่านปลัดเป็นประธาน
ค่ะ
นะครับ กองทุนความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นกองทุนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ มีสองวัตถุประสงค์คือหนึ่งเป็นโครงการรณรงค์ส่งเสริมความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งเป็นโครงการตั้งมาเพื่อที่จะสนับสนุนกิจกรรมของนายจ้างโดยตรงเลย
ค่ะ
ครับโดยเฉพาะเวลาเวลาเจ้าที่ไปตรวจ นะครับ สภาพการทำงานไม่พร้อมมีสภาพอันตราย
ค่ะ
บางทีนายจ้างเองก็อยากจะมีการปรับปรุงให้มันดีขึ้นแต่เนื่องจากว่าอาจจะ
อ๋อ
หาแหล่งเงินทุนไม่ได้
ค่ะ
ไม่มีแหล่งเงินทุนก็สามารถมา กู้ตรงแหล่งเงินทุนของกองทุนนี้ได้
อ๋อคือกองทุนนี้คือมาให้กู้โดยเฉพาะ
ครับผมตั้งเพื่อนายจ้างปรับปรุงสภาพการทำงานให้ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับใช้กรณีสำหรับ คือตั้งมาสำหรับนายจ้างกับลูกจ้างโดยตรงเลยครับกองทุนนี้นะครับส่วนหนึ่งกับกองทุนนี้ก็ได้รับงบสนับสนุนอยู่สามทาง
ค่ะ ค่ะ
คือหนึ่ง จากทางรัฐบาล
ค่ะ
ในเบื้องต้นนะครับทางรัฐบาลเองก็มอบให้มาแปดสิบล้านนะครับซึ่งเราก็ขออนุญาต
ค่ะ
แปรยติไปส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนก็มาจากของกองทุนของประกันสังคมที่จะช่วย อีกส่วนหนึ่งก็มาจากเงินค่าปรับ
ค่ะ
นะครับที่ไปปรับมาสองร้อยสี่สิบแห่งนะครับที่บอกปรับตอนนี้ประมาณร่วมยี่สิบล้าน
อืม ค่ะ นั่นคือที่มาที่ไปของกองทุนนี้ใช่ไหมคะว่าเอามาจากไหนอ๋อ
ครับผมมีมีได้อยู่สามส่วนครับผมนะครับหลักใหญ่มีสามส่วนจริงมีหลายส่วนเช่น
ค่ะ
ดอกเบี้ยต่างๆหรือเงินกิจกรรมต่างๆหรือเงินบริจาคนะครับแต่จริงมีสามส่วนนะครับที่จะมากับทุนนี้
ค่ะ โอ้โหเสียดายวันนี้รายการเรามีเวลาน้อยเหลือเกินท่านผอคะอยากจะให้ท่านผอเห็นว่าช่วงนี้เองทางกรมเองมีงานสัปดาห์ความปลอดภัย เรียกได้ว่าเป็นการสัปดาห์ความปลอดภัยการทำงานแห่งชาติด้วยระหว่างวันที่
ครับผม
สามถึงห้ากรกฎาคมใช่ไหมคะเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านได้ไหมคะท่านผอ
ถึงห้าครับ ครับผม ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ใช้แรงงานนะครับนายจ้างลูกจ้างนะครับหรือนักวิชาการงานด้านความปลอดภัยครับซึ่งทางสำนักความปลอดภัยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเราจัดกันมาติดต่อกัน ยี่สิบเจ็ด ปี
ค่ะ
นะครับเป็นงานที่ทางรัฐบาลเองคณะกรรมการส่งเสริมความปลอดภัยซึ่งมีท่านรองนายกนะครับเป็นประธานนะครับให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับปีนี้ก็เช่นกันครับก็ขอเรียนเชิญนะครับผู้ใช้แรงงานทุกท่านครับที่ไบเทคนะครับวันที่
ค่ะ
สามถึงห้า
อืม
กรกฎาคมครับวันที่
ใกล้ๆนะคะ
ครับผมอีกสองวันนี้นะครับตรงนี้ก็เรียนเชิญครับเป็นงานเชิงวิชาการทั้งหมดงานให้ความรู้นะครับเป็นงานสาธิตการ
ค่ะ
ให้ความรู้ด้านความปลอดภัย
ค่ะ
นะครับคือพูดง่ายวันนั้นจะเป็นงานเกี่ยวงานความปลอดภัยโดยตรงเลยนะครับขอเรียนเชิญ
อืม น่าสนใจมากเลยนะคะ
นะครับขอเรียนเชิญผู้ใช้งานนะครับ
นะคะน่าสนใจมากนะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมงานได้นะคะ
ครับผม ได้ครับ
เป็นสัปดาห์ความปลอดภัยการทำงานแห่งชาตินะคะ ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม ใกล้ๆตึกเนชั่นเหมือนกันนะคะที
ใช่ข้างนี่ครับผมเดี๋ยวเสร็จนี้ผมก็ไปประชุมต่อเนี่ย
่ ไบเทค อ๋อเดี๋ยวไปประชุมต่อนะคะ
ไปเตรียมความพร้อมให้เอาอย่างนี้ไปนัดเขาไว้ บ่ายโมงก็จะตรงนี้ต่อ
ค่ะ คุณผู้ชมก็ไปชมงานกันได้นะคะ
ครับผม
แต่ในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว วันนี้ดิฉันขอบพระคุณนะคะ ท่านผอ.สำนักความปลอดภัยแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ ท่านผอ.ดำรงเปรมสวัสดิ์เป็นอย่างสูง ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณทางเนชั่นทีวีนะครับที่ให้โอกาสทางกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเช่นกันครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะนะคะเอาละค่ะ แล้วหมดเวลาลงแล้วนะคะ สำหรับรายการลุงแจ่มออนแอร์ ดิฉันเมธินีพร้อมกับท่านผอ.ดำรงลาคุณผู้ชมไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ